สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ผมจะมาสร้างฝันสร้างแรงบันดาลใจต่อจากตอนที่แล้ว ตอนที่แล้วผมพูดถึงเป้าหมาย ว่าเวลาน้องๆจะเลือกเป้าหมายเข้ามหาวิทยาลัย ต้องเลือกคณะเอาคณะมาเรียนกัน แล้วเลือกคณะที่มีคะแนนเป็นไงเลย สูงสุด แล้วเราก็ตั้งเป้าเลยว่าเป้าต้องสุดตีนต้องสูงสุดเลย แล้วทำได้จะขาดมาหนึ่งคณะสองขาดมาหนึ่งลำดับสองลำดับก็ยังสอบได้เหมือนเดิม วันนี้ต่อจากการเป้าหมายก็ถึงขั้นที่เราเรียกว่าการลงมือทำจึงสำเร็จนะครับ ผมมีคำพูดเรื่องของความสำเร็จบอกว่า success is a journey not a destination หมายความว่ายังไงเลย หมายความว่าความสำเร็จคือการเดินทาง คือระหว่างทางที่เราเดิน ไม่ใช่เป้าหมายที่เราตั้งแน่นอน หมายความว่าไง ก็คือว่าเวลาเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะเป็นเภสัช ผมบอกเลยถ้าตั้งเป้าเฉยๆ แล้วไม่ทำอะไร รับรองว่าไม่สำเร็จแน่นอน เพราะความสำเร็จมันคือเส้นทางที่เรากำลังเดินไป มันไม่ใช่ความสำเร็จคือการที่เราตั้งมาเป้าหมาย ไม่ใช่ ความสำเร็จมันคือเส้นทางระหว่างทางที่เราเดินไปว่า ว่าเราทำอะไรกับเป้าหมายของเราบ้างเนอะถ้าเราตั้งเป้าหมายโดยไม่มีเส้นทางที่เราเดิน เป้าหมายอันนั้นเราเรียกมันว่าเพ้อฝัน อ่า ถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเดินทาง หรือเราจะต้องพยายามแล้ว เรามาดูซิว่าความพยายามหรือความตั้งใจของเราอยู่ในขั้นไหน ถ้าน้องความตั้งใจเริ่มต้นอยู่ในขั้นที่เราบอกว่า ฉันไม่ทำหรอก ถึงแม้จะมีเป้าหมาย แต่เราไม่ทำมันหรอก ผมบอกได้เลย ไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่ๆ พวกนี้จะเรียกมันว่าพวกขี้แพ้ ขี้แพ้ แล้วก็ขี้แพ้ ต่อมาอีกขั้นหนึ่ง หลังจากที่ฉันไม่ทำหรอก ถ้าเองจะบอกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ถึงแม้จะตั้งเป้าอยากเป็นหมอ อยากเป็นวิศวะ แต่ในใจคิดแต่บอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก ผมบอกได้เลย เป้าหมายที่เองตั้งไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอน ขึ้นไปอีกลำดับหนึ่ง ฉันก็อยากทำนะ ฉันอยากจะทำแล้ว แต่อันนี้แค่อยากแต่ยังไม่ได้ทำก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี หรืออีกขั้นหนึ่ง ฉันต้องทำยังไงล่ะ อันนี้จะเริ่มหาเส้นทางที่จะทำแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำ ทั้งสี่เส้นทางนี้อธิบายได้ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ หรือเป้าหมายนั้นที่น้องๆตั้งไว้ ไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะมันอยู่ในขั้นที่ยังไม่ได้ลงมือทำเลย ข้ามไปอีกอันหนึ่ง เริ่มแล้วครับ ฉันจะลองทำดูแล้วกัน อันนี้จะลองแล้ว เริ่มมีใจอยากจะลองแล้ว ถ้าเกิดวางเป้าไว้ว่าอยากเป็นเภสัช อ๋อ จะลองอ่านหนังสือดูนะ จะลองทำแบบฝึกหัดดูนะ อันนี้เริ่มเข้าใกล้ประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วนะ ลองมาดูแล้ว อ่ะต่อไป ฉันว่าฉันสามารถทำมันได้ ความสำเร็จก็เข้าใกล้ไปอีกแล้ว เพราะว่าเราเริ่มมั่นใจมาแล้ว ต่อมาก็ฉันจะลงมือทำเดี๋ยวนี้ทำเลย โอ้โห ไปหาเอกสารหาหนังสือข้อสอบเก่ามาทำดู แล้วที่สุดแล้วถ้าน้องลองทำดู หรือทำมันเดี๋ยวนี้ในที่สุดฉันก็จะทำได้แล้วโว้ย ในการขั้นตอนชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ผมบอกได้เลย มันเลือกออกแบ่งแบ่งออกเป็นสองขั้นแน่นอน หนึ่ง ขั้นที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หมายความว่าฉันยังไม่ได้ทำ ฉันจะไม่ทำหรอกนะ ฉันทำไม่ได้ เอ้ย ก็ฉันจะไม่ทำ แล้วก็ฉันจะทำยังไงดี พวกนี้ยังไม่ลงมือทำเลย พวกนี้ไม่ประสบความสำเร็จ มีอีกพวกหนึ่งที่แยกขึ้นไป ใกล้ชัยชนะขึ้นไปทีก็คือพวกลองทำเลย พวกทำเดี๋ยวนี้ พวกนี้มันก็จะใกล้ประสบความสำเร็จเข้าไปทุกที เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จคือลงมือทำ เพราะฉะนั้นเวลาลงมือทำน้องๆจำไว้เลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มลงมือทำความตั้งใจที่อธิบายไปคราวที่แล้วมีอยู่ด้วยกันหมดสี่อัน หนึ่ง จะลองทำดูเนื้อนี่ทำแล้วนะ สอง จะพยายามทำให้ดีที่สุด สาม จะทำให้ดีที่สุด สี่ จะทำมันให้ได้ บอกย้ำอีกที ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้องจะลองทำดู บอกได้เลยว่า ความสำเร็จมันจะมีค่าเท่ากับจากสถิติแล้ว สามสิบสองจุดห้า พวกนี้ร้อยคน ถ้าใช้วิธีคิด หรือใช้ความพยายามที่เราบอกว่าจะลองทำดูร้อยคนจะสอบได้ สามสิบสองจุดห้า คน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามใช้แนวคิดที่บอกว่าฉันจะทำให้ดีที่สุด ร้อยคนจะสอบติด ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาฉันจะพยายามทำนะ ความสำเร็จจะเท่ากับ ห้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนสอบติด ห้าสิบ คน แต่ถ้าเกิดน้องมุ่งมั่น แล้วก็ใช้วิธีคิดแบบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทุบหม้อข้าว ตัวเองจากเมืองจันทร์ไปยึดอยุธยา ฉันจะต้องทำให้ได้ พวกนี้ความสำเร็จเท่ากับ แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีตัวเลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือก คำตอบที่ถูกก็น่าจะเป็นข้ององู เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ เราคิดว่าเราจะใช้แต่สมองอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องใช้อะไรด้วย หัวใจ ถึงเวลาต้องต่อสู้ เราต้องต่อสู้ด้วยหัวใจ จำไว้นะไอ้น้อง โอเคไหมงั้นสุดท้ายก็คือว่า ถ้าต่อจากนี้เวลาจะทำอะไร ขอให้ทำให้ได้ และคิดว่าตั้งใจจะทำให้ประสบความสำเร็จให้จงได้ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ